ฝั่งนู้นมีสาวสวยว่ะไอ้เหี้ย support กูไม่อยู่กูเล่นตัวอื่นดีกว่า
โอ้ my god กูต้องออฟเหรอวะเนี่ย โอ้ยลืมเปลี่ยน skin <laughs> เอาละฟอร์เรนเล่นไง
เอ้ยกูไปไหนวะ
แต่ได้แล้วเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยอายามันขี่กูต้นเกมที่หายละกูนึกว่ามันจะขี่นาคอส
ชาลอตอย่าเลยไอ้เหี้ยกู กูเล่นไม่เป็น
นี่ผมขี่นาคอสแล้วไอ้เหี้ย ใช้ซีเราแค่ของเก่าอ่ะ ออกไปล่อซีนิดเดียว
นายเราทำไม่เป็นอ่ะ
กู มึงช่วยด้วย
กูช่วยเหี้ยอะไรล่ะกูกูเล่นฟอร์เรน มันการต่อสู้ระหว่างนาคอสไดเมนชั่นกับนาคอสอันนี้ว่ะ
มันเอาละเออมึงก่อนไอ้เหี้ยเพื่อนกูจีชีพ อืม
เฮีย โอ้ยตายเลย มาใหม่อ่ะ อย่ากูตีดีเว้ยบาย ใครจะออกของยังไงผมไม่สนนะโอ้ยเฮียขี้กูกูเกลียดมึง ไปไหนก็ไปเฮีย
ไอ้เหี้ยนาคอสมา โอ้ย
เดี๋ยวกูจะลำหลุดนอกอวกาศให้ดู
เหี้ยสตุไอ้นาคอสกูหักกลาง
เอ้กูตาย
กูอยู่บน
เลนดูหน่อย ฮะ
อืมที่มาแล้ว
อะไรนะ มันมันบอกว่าอะไรวะดูเลนหน่อยหรือว่าหมายถึงทูเลนดูหน่อย
มาถึงแบบ แล้วน่าจะเลนมากูเลนนั่นแหละ โอ้ยเหี้ย
เลนคืออะไรเหรอครับ มึงอย่ามาหวังฟอร์เรนอะไรคนนี้เลย
โอ้ยเหี้ยช่วยด้วย
ป้อมครับ อ๋อโอเคค่ะดูป้อมหน่อยดูป้อมหน่อยเขาบอกให้ดูป้อมหน่อยอย่าให้ขี้เข้าป้อม
ของใครเป็นของใครไว้ห่า
เออ
เออเนี่ยมันกูเล่นสกินเนี่ย
พี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะปกป้องป้อมไม่ให้ขี้เข้าป้อมเลยครับพี่
ไอ้เหี้ยกู
จะไม่ให้ขี้เข้าป้อมแม้แต่ก้าวเดียวเออ ซื้อเนื้อหามาเล่นเหรอครับทูเลนโหยแรงนะเนี่ย
โอ้อีอะไรอะมึงมึงหยามมากนะมึงเล่นอาญามึงหยามไอ้เหี้ย
เอออะไรอ่ะ แล้วมึงอ่ะมีดีแต่อยู่บนหัวหรือไงเฮีย
นั่นแหละ
เออลงไปดิเออ โอ้โหกูตาย กูมัวแต่มองอาญา
ถามกู
กูจะไม่มองอาญาน่ารักเป็นตลอดไป
มึงกูก็แรงนะแต่กูต้องหาจังหวะ
ดอกกูเนี่ยวะ ไอ้เหี้ยเน็ตกูปิ้ง ก็เห็นไม่รู้จักเลน
เฮ้ยเหี้ย
เนี่ยเป็นไงกูปาดอกแล้วฟิกเกอร์หนี พอพอพอกูไม่อยากอยู่กับใครละกูอยากอยู่คนเดียว
introvert แล้วมึงอ่ะ
กลับมา
กูไม่รับด้วยอาญา
เออตายตายตายไปเถอะมึงอะ โอ้ไปรับผักพ่อ เห็นไหม เขาได้ประโยชน์แล้วเขาก็หนีมึงไปไอ้เหี้ย
เชี่ยไม่ตายหมดเลยวะ
กูมึง
เชี่ยจะทำอะไรไม่ได้
ออกจากเมด รายงานแม่ง พ่อคืออะไรเหรอครับเอ้ย เป็นคำถามที่โดนใจมากเลยค่ะ มันอ่านมาด่าเพื่อนได้ไงฮะ เออใครบอกอีกวะ
กูเองกูเองไม่เป็นไรบอกทุกคนนะ
มึงเลิกเล่นเหรอครับหน้ามึงอะ ว้าวไม่มีใครด่ากูเลยเฮีย
มึงดูสภาพกูก็ไม่มีใครด่ากูเหมือนกันเนี่ย
แล้วทำไมแรงสูงครับเพิ่งกลับมาเล่น อะไรวะ จบนะไอ้อ้วนคอดำหลังไมค์ ฮะ แล้วคอดำมันเกี่ยวอะไร
พิมพ์ดิงงอ่ะเออมึงหลงมากเลยนะคอส
ไอ้บ้า เออ ปิกเกอร์ ขี่กูกับพ่ออะ ไอ้เหี้ย
กูรายงานนี้ที่ดีก่อน มาคอสกับอาญาเธอกู
อะไรอ่ะคืองงนะ ถ้าถามว่าเราเล่นแย่ไหมก็เล่นแย่จริงยอมรับแต่มาด่าอย่างนี้ก็ไม่โอนะ
มึงนี่ ด่าด่าคนอื่นแบบแย่มากทีตัวเองเหมือนหล่อมากมั้งตั้งโปรไฟล์อนิเมะเนี่ย
ไม่มันมันเบียว แล้วกูเลือกอะไรได้ไหมแล้วกูป่ากูเล่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเจอละอายานาคอน เห็นที่ไรมัน
ตัวละครที่สวยสุดได้เป็นแรสอาญานะคอสเนี่ย
ทำให้รู้สึกเกมไม่ดี ขอบคุณที่มาช่วยฮะ เอ้า
มึงลงคลิปอะไรกู
คุณนึกว่ามาช่วยไอ้สัส
กูตาย
เฮ้ยเฮียนาคอสไป เฮียนาคอสบอกว่าเอาบัฟแดงกูมา โอ้โห ขอโทษเพื่อนกูไม่สามารถปกป้องมึงได้ ตอนนี้ซับมึงไปอยู่ข้างบนแล้ว
กูไม่เข้าใจเฮียมึงไปทำไม
ซับมันก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน อืม กูกด
ไอ้
สติ๊กเกอร์อาญาไปถึงทีมาดิ
ตาย
กูไม่สนเฮียกูจะฆ่าไอ้สัส
โดนกดเนี่ยไงก็จะร้องไห้จริงเลย
เพื่อนกูเหอกดพันนิด เพื่อนกูเหอกดพันนิดไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยสัส กูมีพันนิดเพื่อน กูเหอกด มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
ไอ้เฮียกูโดนกด
เอาเหี้ยกูตาย ตายขอ ตีหน่อย เฮ้ เฮ้เฮียนาคอนมานาคอนมา เออโอ้ยโซ่ไปนู่นเลยว่ะตีป้อมดีกว่าเอาสจวตดีกว่าไปเพื่อนเออสจวตดีกว่ามีเทลแม่งการไม่สนเฮียเลย
เทลใครเล่นล่ะกูอยากเล่น
<laughs> อืมอยู่ด้วยฟอเรน
กูอยู่เลนบนมึงเอาอะไรให้กูช่วย
โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ มังอ่านมาล้าของกูไอ้สัสตายละเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอีจะจะจะจวดกดแล้วเออสวยดู
เชี่ยกู
มาดิ ตีนของเบ้าที่บนมา
กูไปเองกูดันบนยาว
เอ้ยอะไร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 สวยสวย
ให้กูเกิดบ้าง
แต่เพื่อนเราตายข้างล่างหมดนะนี่จริงด้วยมันเอามังกรอยู่แต่มันมันไม่ตีแล้วอ่ะ
กูรู้สึกว่ากูตายเหมือนเดิมแน่เลย
กูตีต่อเลยกันขอต่อด้วยได้มังกรนะได้มังกรเอ้ยเฮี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 ยกูตายตัวแก้นาคอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หยิบไปไว้แก้นาคอสกันนะคะนี่ตัวแก้สจ๊วตเหมือนกันเห็นไหม
เหี้ยเลยเนี่ยเพื่อนกูยกให้สิ
นี่นี่ตัวนี้ก็แก้ฟอร์เรนได้เหมือนกันนะเอาเอาเอามาเอามาเออเออนี่แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวล้าชั้นดีโอ้ฆ่ากูเถอะถ้ากูเจอแล้วแบบนี้อีกฆ่ากูไอ้เหี้ยสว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 ยเออเออสวยจบอู้กดไลค์กดไลค์กดไลค์